มันจะเป็นการเปิดโปรเจกต์ไปที่สุดยอดจริงเลยเกมนี้เป็นเกม demo นะมันไม่ใช่ตัวเต็มแต่ว่าเราจะมาเสพกันเถอะว่ามันจะเป็น demo ที่เจ๋งขนาดไหนโอเคเริ่มแรกเลยคือ โอ้โหการถือว่าฉายที่โคตร smooth นี่มันอะไรกันนี่เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างลื่นเลยนะ60 fps เลยบอกไว้ก่อน อ๋อนี่ไงกุญแจเก็บกุญแจใช่ไหมแล้วก็เปิดประตูนี่โอ้โหบรรยากาศแม่งสุดแสนจะบันเทิง สุดยอดลื่นเริงบันเทิงปอดจริงๆเปิดได้ไหมพวกนี้เปิดไม่ได้ด้วย สุดยอดจริงๆคลิปนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าผมอัดตอนเช้านะถามว่าทำไมถึงไม่อัดตอนกลางคืนล่ะมันจะได้มีแบบอรรถรสไง นกแก้วข้างบ้านกูมันชอบร้องตอนกลางคืนเข้าใจไหม โอ้ทำไมมันคุ้นๆเหมือนเกม Home Sweet Home เลยวะ ฮะ ไม่บอกกูนึกว่าเกมเดียวกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ แต่ว่าอ๋อนี่มัน คิดซะว่าเป็นเกม Home Sweet Home ในมือถือก็แล้วกันนะ แต่จะว่าไปแล้วมันกระตุกกระตุกเป็นช่วงๆมันหมายความว่าไงกันแน่วะ เฮ้ย ไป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  โห แม่ง อะไรอ่ะอ๋อโคมไฟเหรอ เราวิ่งได้ไหมเออวิ่งไปเลยก็ได้มันไม่เสียอะไรอยู่แล้วเนี่ย
I'm gonna be butt ass naked so the wind can just be hitting my balls and shit.
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ยแล้ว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  เอาไงอ่ะเอ้าชิบหายแล้วเออตรงนี้ตรงนี้เปิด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  อะไรอะไรตัวหลบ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  เฮ้ยเหี้ยมีไฟฉาย สัตว์โอเคหวังว่ามันน่าจะไปแล้วนะ โอ้ยใช่เลยว่ะฉากหนีอย่างนี้เดินไปแล้วประตูตัวนั้นมันกลายเป็นปืนกับเป็นกระเบื้องไอ้ใช่เลย Home Sweet Home ชัดๆอ๋อ พื้นที่ตรงนี้ก็คนเฮ้ย ไอ้เชี่ยหนู มาอย่างนี้ เล่นมาซะ อะไรอ่ะ มีที่แอบอีกแล้วเหรอต้องเจอใช่ไหมเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะน่าจะต้องมาใช้กับตรงนี้นะเป็นที่แบบตัดโซ่อะไรประมาณนั้นอ่ะ อ่ะ ไม่ก็มีของเว้ย รู้สึกเสียวข้างหลังไงไม่รู้ว่ะ โอ้ไอ้เหี้ยจริงด้วยวิ่งสิ เปิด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 แอบเปิดแล้วแอบโอ้ย ไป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  เออ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย
ได้ bitch.
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอย่าเล่นอย่างนี้เอากูติดหาเลยเนี่ยเอา เปิด ไป ไม่เอาแบบ นี้
I'm gonna be butt ass naked so the
เหี้ยอะไรนะ มันไม่เห็น เออ มันหันหลังอยู่ ย่องใช่ไหม ต้องย่องใช่ปะ เหี้ย เอ้า ชิบหายแล้วไง เดี๋ยว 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 กลับ กลับ กลับไม่ได้ด้วย เชี่ยแล้ว โอ้ย ทำไงอ่ะ เดินไปเลยเหรอ อ๋อ โอเค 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 มันเป็นฉากของเกม แต่อะไรไม่ให้กูเข้าวะเนี่ย เปิดได้ปะ อะ ฮะ เดี๋ยว นี่มันสวรรค์ชัดๆ โอ้ โอ้ แต่ละเรื่อง โอ้ โอ้ นี่มันคุโคมิใช่ไหม คุ้นๆ โอ้ อะไรกันนี่ อ้าว โอ้ มีทั้ง โอ้โห แต่ละเรื่องกูเคยดูทั้งนั้นเลย เดี๋ยวหมอน หมอน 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 โอ้ หมอนเป็นรูปมิโกะด้วย ว้า นี่มันห้องในฝันของชายไทยชัดๆ เลย โอ้ นี่มัน โอ้ โอเค กูตายตาหลับแล้ว ฮะ เกิดคัตซีนโง่ๆ โอ้ จี้สัตว์ อย่าบอกนะว่ามันจะ <laughs> ไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย เฮ้ย แต่จะว่าไปห้องนี้มันแบบ คือเราแทบไม่กลัวผีเลยเว้ย เพราะอะไรรู้ไหม มันมีห้องเนี้ยที่เยียวยาจิตใจเราอยู่อะ
เฮ้ย วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
โอเค กูขอถอนคำพูด กูกลัวแล้ว วิ่งใส่แม่งเลยดิเหี้ย หายเลย เป็นไงล่ะ โอเค รอ เฮ้ย โอ้ มันปิดประตูอัด ไม่นะ นี่กะจะไม่ให้เราหนีเลยใช่ไหมเพื่อน โอ้ย อะไรวะ อ๋อ นี่กูตกใจไม้กวาด โอ้ย อันนี้ โอเค ถัดจากห้องอนิเมะ นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้ ดาราเกาหลีเพียบเลย ผมรอตัวเกมเต็มมา ผมบอกเลย ผมชอบ รู้สึกชอบไงไม่รู้ว่าเกมเนี่ย โอเค เราเปิดไม่ได้
Deez nuts.
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเหี้ย ชิบหายแล้ว ค่อยๆ เดิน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 นะ มันมาจากห้องนั้นปะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหน โอ้ มันอยู่นี่ มันหันหลังอยู่ มันหันหลังอยู่ เดี๋ยวมันมาจากห้องนี้ เออ ห้องนี้ที่เราเข้าไม่ได้นี่หว่า ปิดประตูไม่ได้ด้วยนะเหี้ย โอ้ย เราต้องมาหาอะไรวะเนี่ย มันต้องหาของที่ใช้เปิดไอ้นั่นอะ ไอ้ท่อ โอ้ นี่ไงใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ไหม เออ นี่ไงได้ละ มันยังอยู่ที่เดิมไหม กูไม่สนแล้ว กูวิ่งแล้ว เหี้ย ไปแล้ว เปิด เร็ว เกะได้ เปิดดูสิ เผื่อมีอะไรค้นหา เกะแม่งเปิดยากชิบหาย ช่างแม่งเลย ไอ้เหี้ย ไปยังน้ำมันแมวนี่อะไร โอ้ เหลือลากโดยปรับเยี่ย บัดใหญ่เบอร์ลำเบ็ดมามา หาเรื่องยาวเบ็ดเบ็ดน้ำไปโอ้ย มันไม่น่าจะได้ยินเสียงเราหรอก โอเค ตรงนี้เปิดได้ครับ เดี๋ยวนะ เอาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ มันปิดคืนได้ไหม กูเสียวมากเลยเนี่ย โอเค ตรงนี้ก็มีที่แอบครับ แอบได้ ประตูนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ โอเค
Sial, ikutan kunci lagi.
มันก็น่าจะเปิดได้ไม่ใช่เหรอ ว่ากูมีกุญแจแล้วนี่ เดี๋ยวนะ ทำไมกูรู้สึกแปลกๆ
Sial.
มันไม่ใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหม นั่นไง ใช่จริงด้วยไอ้เหี้ย เออ มันเข้าห้องนั้นจริงด้วย โอเค โอ้ย เหี้ย วิ่งติดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย เหี้ย ชิบหายแล้วไง
Si Optimus Prime.
ไปได้ปะ เข้าได้ปะ เฮ้ย โอเค เข้าได้ เข้าได้ รีบปิดโดยเร็ว อ๋อ ห้องน้ำเหมือนเดิม เฮ้ย แล้วห้องน้ำมันมีอะไรปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเข้ามาฟรีนะ มันต้องมีอะไรมั่งดิห้องน้ำเนี่ย ป้าเอ้ย ไม่มีอะไรเลยอะ ขออย่างเดียวอะ เปิดไปอย่าปิดฉากไอ้นั่นนะ เฮ้ย อ๋อ หรือว่าต้องไปห้องนั้น เฮ้ย เหี้ย เห็นกูได้ไงวะ มันอยู่ไหนอะ จากไหนอะ เดี๋ยวนะ ตู้หลบมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย หลบก่อน หลบก่อน อ๋อ นี่ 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 อันนี้ อันนี้ นี่ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว เก็บสิ ไอ้เหี้ย เออ
Akhirnya dapat.
โอเค ได้ของมาแล้ว โอ้ย แล้วกูก็ต้องมาผจญโชคกับอีนั่นอีกใช่ไหม
Enemy spotted.
โอเค กูวิ่งได้ละ วิ่งมาแอบตรงนี้ เออ นั่นแหละ สวย โอเค ไป ไป ไป
Akhirnya ada jalan keluar.
เดี๋ยว ขยับตัวไม่ได้ อย่าบอกนะว่า เอ้า นั่นไง กูว่าแล้ว เฮ้ย เจี๊ยบ เดี๋ยว เฮ้ย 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 โอ้โห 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 อะไรดิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไปอะ เดี๋ยว ฮะ